โอเคก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับในช่อง PUKPIK Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Last Day on Earth Survival นะครับผมกับเอ่อการลงไปลุยท่าเรือขนส่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนอ่ะ อาจจะได้ไปลงแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าผมอ่ะเพิ่งได้สร้างเจ้าโดรนตัวนี้เสร็จเพราะเนื่องจากว่าผมไม่ว่างเล่นเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ว่างเล่น คือไอ้ไม่ว่างเล่นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่ที่สุดก็คือฐานรองอ่ะผมไม่ได้เล่นเลยจนต้องผมหาของมาคราฟมาสร้างมาอะไร ก็เลยไป ก็เลยไปช้ากว่าคนอื่นสักหนึ่งสัปดาห์กว่านะครับเลยทำให้ผมได้สร้างโดรนเสร็จหลังจากคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะไปลุยเอออะไรนะ ไปลุยพื้นที่หลาย ๆ ที่แล้วนะครับ ผมที่เป็นสถานที่ต่าง ๆ เนาะโอเคเอาเป็นว่าผมได้โดรนมาใช้งานเลยนะครับ ก็เอามาใช้เลยก็ได้กันครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อ่าไปหอสังเกตการณ์เหมือนเดิมนะครับ ผมหน้าที่เดิมเลยนี่ครับ ไปลุยกันนะครับผมเนาะโอเคเราก็มาต่อจากตรงนั้นเลยนะหลายๆคนตอนนี้น่าจะเล่นไปได้แล้วได้โดรนกันแล้วแหละได้ตั้งแต่สัปดาห์เดียวแล้วนะครับเนาะส่วนผมเพิ่งได้ หรือบางคนที่อาจจะผมไม่รู้ว่าคนอื่นได้ไหมแต่ร้อยละเก้าสิบผมว่าน่าจะได้กันแล้วนะคุณจะได้ถ้าคนที่เล่นประจำนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ เรามาดูกันซิว่าผมเนี่ยคือผมไม่ได้เล่นอะไรฝั่งนี้สักเท่าไหร่เลยนะผมก็จะแบบมาสร้างโดรนเสร็จ แล้วก็ไปอยู่เองเลยนะครับโอเคเราก็จะมาที่หอสัญญาณหอสังเกตการณ์นะครับ ผมไปกันครับ ก็เรามาลองดูกันว่าจะเป็นไงนะครับเนาะไอ้เจ้าโดรนตัวนี้อ๋อมันใส่ตรงนี้ได้ด้วยโอเคนั้นก็ใส่ไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงนะครับโดรนเนาะโอเคเราก็มาลองดูกัน ก็ผมจะพกไปเป็นอูซี่คู่ครับแล้วก็นี่ครับประมาณเนี้ยนะครับโอ้โหตื่นเต้นนะผมไม่รู้ว่าด้านในสถานที่นี้จะเป็นยังไงมันจะยากสักแค่ไหนนะแต่ให้เดาว่ายากมากแน่นอนนะครับเนาะเออไม่ได้เอาปืนเพิ่มมาด้วยแฮะผมไม่แน่ใจว่าแต่เดี๋ยวจะเจอตัวอะไรนะในที่นี้แต่ว่าน่าจะมีบอสอยู่แล้วครับผมนะสักอย่างที่นั้นในนั้นอ่ะนะครับ ยังไงต้องมีบอสอยู่แล้วแหละโอเค เรากลับมาที่เดิมกัน ได้โดรนมาแล้วโอเค เราคุยกับคริสได้มาแล้วหรือเปล่าโอ้ยดูโอเคเลยนะลองกันใช้เลยไหมโอเคยังไงโอเค ปล่อยโดรนมาดูกันดีกว่าโอเคครับตอนตอนนี้เราปล่อยโดรนแล้วนะเฮ้ยบนนั้นสงสัยเราจะไปกระตุ้นมันเข้าให้แล้วล่ะอ้าวเฮ้ยตัวอะไรคานลงมาโอเคตัวอะไรเดี๋ยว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 โอเคโอเคไอไอเออพ่นมาเอออืมเราก็ฟันไปเลยครับในระหว่างที่คริสพ่นให้เราอืมเรียบร้อยจัดการมันซะโอเคจัดการเรียบร้อยแล้วคริสวันหนึ่งได้อะไรโอ้ได้แค่เนี้ยโอเคเกรงว่าหอคอยเดียวไม่พอแม่ลองไปปรับค่าหอคอยอื่นกันเถอะนะโอเคฉันติดต่ออุปกรณ์ได้โดนเพิ่มนิดหน่อยตอนนี้ยังยิงได้ด้วยล่ะเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ โมเดลปืนใหม่ ติดตั้งโมเดลปืนคลิกเกอร์ อ๋อ มันคือโมเดลปืนของลูกโม่ประดิษฐ์นะครับ ลูกโม่แบบลูกปืนไทยประดิษฐ์อะที่เป็นบูปินระดับม่วงนะครับผมโอเค ก็ damage เดาๆว่าน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดแหละ เพราะว่าปืนมันก็ damage อยู่ที่สิบหกเจ็ดนะปืนมันอะโอเคครับ โอเค ส่วน quest รายวันที่เหลือก็คือจัดการหอคอยอีกทั้งสามหอคอยก็จะมีหอคอยป่าสน หอคอยป่าหนองน้ำ แล้วก็หอคอยเกาะเอ่อที่ ไอประปาคารแถวท่าเรือนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะไปในโลนก่อนนั่นเอง เราจะไปดูสถานที่ใหม่กันก่อน ว่ามันจะมีอะไรให้เราได้ค้นหาหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้เตรียมปืนอะไรไปเยอะนะ นี่คือตอนนี้จริงๆ แล้วก็หลบ spoil จากเป็นสถานที่ใหม่มาด้วย เอาเอาเป็นว่าที่ผมรู้ๆก็คือใช้โลนในการเปิดเท่านั้นเองนะครับ เพราะเอาตรงๆผมไม่ได้ เข้าไปดูสักเท่าไหร่เลยนะ ช่วงนี้ว่าเออมันอัปเดตอะไรเพิ่มบ้าง นอกจากช่วงนี้ Into the Dead จะมีข่าวสารมาเพิ่มเออหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะ นะครับแล้วก็ไปลุยเข้าไปที่นี่กัน ซึ่งที่นี่สำหรับผู้เล่นเอ่อ ผู้เล่นยังไงผู้เล่นที่แบบว่าฟาร์มกระเป๋าดำแบบว่าเริ่มมีของเยอะๆมาฟาร์มกระเป๋าดำได้ถ้าเกิดว่าจะโชคดีนะแต่ว่าที่เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นไว้สำหรับฟาร์มสำหรับผมนะฟาร์มแค่เอ่อฐานรองเท่านั้นเพราะว่าของของฐานละฐานรองผมอะแทบจะไม่มีเลย ฐานหลักอะฐานหลักทุกอย่างมีครบของครับพร้อมทุกอย่างแต่ฐานรองอะผมทำอะไรไม่ได้ทันตามคนอื่นเขาเพราะว่าผมเลิกเล่นไปสักพักใหญ่เลย นั่นแหละครับเนาะก็เลยต้องมาเริ่มฟาร์มตั้งแต่ของฐานรองเท่านั้นเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้เยอะหรือเปล่าโอเคมาลองโหลดกัน โอเคครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้โหลดเปิดเรียบร้อยแล้วโอเค โอ้ตัวนี้โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่ โอ้ตบแรงนะ ไอ้อ้วนตบทีละสิบเลยใส่ชุดเกราะทหารเลยนะ โอ้ตบแรงจังวะ นี่ขนาดใช้ ใช้ชุดทหารเข้ามาตบแรงจังเว้ยเฮ้ย อืม เออแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมนะครับโอเค แต่แต่ว่าทำไมตัวอ้วนมันตบได้แรงจังนี่ชุดทหารเลยนะ ย้ำว่าชุดทหารนะครับที่ใส่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้วิ่งมาจากไหนเนี่ย อืมนี่เข้าสิบห้าวะต่อเฮก ตบแรงจังวะเฮ้ยนี่ใส่เกราะนะ แรงจังวะ ย้ำว่าเมื่อกี้ใส่เกราะนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใส่ ใส่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้มาโอเค แต่ว่ามันไม่มีเกราะนะโอเคก็ถือว่าดีไปหน่อย แต่ damage อะแรงอยู่มากแรงมากแรงมาก โอเค อืมโอเคก็จะมีของด้านในนิดๆหน่อยๆ ส่วนนี้ด้านในใช่ไหมเปิดไป ล็อกจากอีกด้านหนึ่งเปิดทางนี้ไม่ได้แฮะ อืมสำรวจแป๊บนึง อันนี้อะไรเนี่ยปุ่มอะไรโอ้โอเคโอเคเปิดกล่องทางโอเคโอเค ส่วนตรงนี้ไปไหนได้บ้างไหมไปไม่ได้ อืมกาลาสีเหรอ โอเค damage ธรรมดาโอเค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 นึกว่า damage แรงเดียวแล้วใครมันทักอะไรมาตอนนี้ โอ้แต่มันฮิวได้เออพวกกาลาสีผมผมลืมไปว่ามันฮิวได้โอ้แล้วผมไปสู้กับมันอยู่โอ้ยเสียกอฟรีครับผมไอ้ยา ไม่ได้เล่นนานแล้วก็โอเค เสียอันนั้นฟรีแต่แต่เดี๋ยวผมโหลดไอ้กล่องตรงนี้ค่อยเปิดดีกว่าไหมวะ หรืออยากจะเปิดเลยดีเพราะว่าแต่อืม แป๊บแป๊บกล่องจะพังแล้วฮะ แป๊บแป๊บกล่องจะพังแล้วไอ้เกราะเกราะนะเกราะจะพังแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้ปืนดีกว่า มันดูดเลือดแรงมากเลย โอเคนี้ได้อยู่ได้อยู่อันนี้น่าจะได้ได้ โอเค ลองลองเปิดกล่องนี้ได้เล่นสักกล่องนะครับผมจะมีอะไร What อะไรคือรถจอดอ่าเนี่ยออกมา โอเค โอเคแตก กาลาสีสองตัวเลยแฮะ อืม โอเค แล้วกล่องนี้มีอะไรอ่ะ เอ้าเดี๋ยวมึง มึง มึงมาได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปเนอะมาได้ไงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มันเดี๋ยวโอ้โดดเออจะ เรียบร้อยเตกเนี่ยโอ้โอ้ ฉันเกลียดเก เกลียดเกมันแต่เองแล้วเว้ยแล้วต่อต่อโอ้ย เออ โอ้แต่โอ้แต่โดนแบบนี้ด้วยวะโอเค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  โอ้ โอ้แบบ แบบนี้ไม่ไหว แบบนี้ไม่ไหวขอถอยก่อน ขอถอยก่อน โอ้มันยังตามมาโอ้ถอยก็ได้ครับไปอยู่แล้วเว้ย โอ้โห โอเคปัดจอเลยครับผมรออะไร โอเคครับเมื่อกี้จากการโดนไอเจอตัวบอสเหมืองมาเลยทำให้ผมต้องไปเอาชุดเออนี่เลย เสื้อก่อครับนะชุดที่น่าจะตอนนี้ใช้กับว่า ค่าป้องกันสูงที่สุดแล้วก็รวมถึงสกาเอล เอามาใช้งานในล่าล่ามันนะครับผมไม่เคยเอาพูดตรงๆผมเกลียดไอ้เจ้าบอสตัวนี้ที่สุดตั้งแต่ฟังเองเลยเว้ย ตั้งแต่การไปลุยสามคนก็ถือว่ายากมากนะครับแล้วมาต้องมาเจอกับมันในการลุยหมดคนเดียวอีก มาลองดูกันสิว่าผมจะจัดการมันได้ไหม ขนาด damage มันแค่ใส่ชุดเกราะทหารนะก็ถือว่าแรงมากแรงพอๆกับ ร่างร่างสองเลยอ่ะ ใช่ประมาณนั้นเลย damage ร่างสองมันตบอ่ะแต่การเจาะการเจาะ damage มันยังรู้สึกว่าเยอะกว่านิดนึงอันนู้นมันจะเจาะนานกว่าแต่ damage น้อยส่วนนี้จะเจาะน้อยแต่ damage เยอะกว่านะโอเค นะครับแต่ถึงยังไงผมก็เกลียดไอ้เจ้าบอสตัวนี้ที่สุดแล้วแหละ โอเคครับเราก็กลับมาลุยกันอีกรอบหนึ่งมา มารอบนี้ไม่ไม่ไม่กลัวละปลาสกาเอลยากล่องใหญ่ยายี่สิบกล่องละ อะไรออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเค นึกว่ามันบั๊กอะไรอยู่ไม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 ่มัน ไม่รู้อะโอเคมา เคลียร์บอสก่อนไม่สนแล้ว ก่อนจะเข้าไปด้านในเคลียร์บอสก่อนครับผมนะ มาซิมามึงจำได้ว่าอยู่กล่องนี้อ่ะเอามาอยู่กล่องนี้ ไปนี่นี่นี่มาแล้ว อืมยี่สิบสามนี่ เท่ากับ อันนั้นเลยนะ อย่าให้มันเจาะเราได้ อยู่นี่อย่าอยู่นิ่งเลยแถม อืม อย่างน้อยบอสนี้มันก็ง่ายตรงตรงที่เราสามารถบิวได้เร็วตลอดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สไลด์มาเจาะเลยเหรอ โหดกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยเออแต่ว่ารู้สึกว่าความ มันก็ยังโอ้ยกัน เอ๊ะเอ๊ะกระแทกพื้นใช่ไหม รู้นะเว้ยกระแทกพื้นอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระแทกพื้นอือหือโดนเอ้ยแต่ว่าไม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบละ แต่มันไม่ทำเปลี่ยนโอ้โอ้เกือบ มันกระแทกพื้นอีกแล้วโอ้โหแต่ดีนะเกมแก้ stun กับ damage นิดโอ้ damage อันนี้ไม่ชอบเลยเลย อันนี้สำหรับในฝั่งเองง่ายนะถ้าโดนฝั่งเมื่อกี้นี่แต่ว่าอันนี้พ้น อันนี้จะทำให้ stun ได้ โอ้ โอ้โดนโอ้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  damage มันแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้พ้นโอเค โอ้เกือบอีกแล้วเมื่อกี้นี้ เออมันโอเคมันเมื่อกี้มันไอ้ skill stun โอเคต่อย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  โอ้ เอาอีกอะไอ้ skill นี้อีกอะ เอาดิ อืม เชี่ยนี่ แม่งเอ้ย หลีเสียสกามสองกระบอกแล้วโดนประมาณเนี่ย จะได้อะไร บัตร terminal เปิดการ์ด terminal เพื่อขนสินค้าไปในศูนย์ขนส่งโอเค น่าจะเป็นเหมือนบังเกอร์เอเนาะแต่ก็ช่างมันเถอะครับโอเค โอ้ย แล้วอะไรเนี่ยกล่องนี้แล้วเจ้าตัวอะไรนี่อ๋อตัวเหมือง โอเค อืม แต่อย่างน้อยด้านในนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ล็อกอย่างอีกฝั่งอีกโอ้โห แล้วทางไหนนะครับเนี่ยเปิดได้ โอเคทางนี้เปิด อืมโอเคค่อยว่าก็แล้วกันสำรวจแป๊บด้านนี้ไม่ได้ จดหมายบันทึกถึงแม้จะเกิดพายุถึงแม้จะเกิดยุคภัยพิบัติดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ยังเห็นดวงตะวันตกที่งดงาม ไม้ได้สร้างพื้นที่ยกย่องใจได้เต็มรูปแบบหลังคาอะไรบนหลังคาเพื่อมีความสุขกับชีวิตเขาพยายามสุดความสามารถแล้วนะ สุดความสามารถแล้ว โอเค ส่วนพวกนี้ก็ damage แรงอะไรขนาดนี้จำได้ว่า damage มันไม่แรงขนาดนี้นี่หว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนตัวนี้ โอ้ย โอ้ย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 โอ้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 พี่ชายใจเย็น โดนโดนโดน มันจะพังแล้วทุกคน อืมพังจริงด้วย โอเคดูเหมือนต้องเรียนรู้กับการลงที่นี่ใหม่กันสินะโอเคเดี๋ยวก็หยิบชุดเอ่อหน่วยสวัสดมาแป๊บเดียวนะครับผมเนาะโอเคนะครับขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับผมก็ได้ก็ผมได้ทำการหยิบชุดหน่วยสวัสดมาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคดูเหมือนสถานที่นี้อาวุธระยะประชิดน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้คำว่าใช้ยากแล้วแหละ นะครับ โอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหต้องใช้ปืนซะแล้วเยอะด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าอาวุธระยะประชิดจะใช้ได้ที่ไหนบ้าง แต่ที่นี่มาสำรวจดูก่อน อืม ดูที่นี่ได้คาตาน่าโอ้ยอันนี้ก็ดีนะของ แต่โอ้โหจากเมื่อกี้นี้ ชุด ชุดไอชุดที่เกราะเยอะที่สุด โอ้โหละลายได้อย่างรวดเร็ว อะไรละลายได้เร็วขนาดนั้นหรือว่าผมยังเล่นไม่เป็น ไม่รู้แหละ แต่ด้านในนี่คืออะไรวะ พี่เจ้าหน้าที่โอ้โหเดี๋ยวนะตัวสถานีตำรวจเหรอ โอ้พอได้อยู่ใช้ใช้เอเคนี้ได้อยู่ น่าจะเล่นบั๊กได้น่าจะเล่นบั๊กได้บั๊กประตูบั๊กประตู โอ้โหตรงนี้ไม่ได้บั๊กตรงนี้ไม่ได้นะก็บั๊กตรงนี้แทน โอเครีบฟันเลยก็ได้กัน <laughs> มันออกมาแล้วอ่า โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะลงสถานที่แรกเสียกรอแล้วก็เสียปืนไปอีกปวดแต่ละอย่าง เดี๋ยวนี้แป๊บนึง ผมขอไว้อันนี้บัตรนี้ไว้ที่นี่เปิดตายขึ้นมาแล้วกู้ยากนะครับโอเค อืม ในสถานที่แบบนี้มันเอออะไรเนี่ย ตรงนี้มีกล่องแฮะเปิดแป๊บ อืม โอเคได้อยู่ของได้อยู่ได้อยู่ผมก็จะถือเป็นสกาแล้วกันหลังจากนี้กับเอไอ ยู เอ็ม พี ไอกับ เอ็ม พี ไอ อู ซี่ ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้ตอนไหนนะปืนแต่ อืม โอ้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 พี่ชายใจเย็น กะจะพ่นอย่างนี้กะจะพ่นข้ามตรงข้ามเลยใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละโอเคผมขอขึ้นไปด้านบนแล้วกันมีได้สิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวพ่นโกรธเหรอ damage ที่ละแปดสิบ สี่สิบเหรอ โห อันนี้ก็แรงเกินไปมั้งบางทีส่วนตรงนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เอาอีกแล้ว ของปวดหัว สิ่งที่ผมยังคราฟไม่ได้คือแผ่นเหล็กกับอันนี้ และก็อันนี้ด้วยอันนี้ทำได้อันนี้ทำได้แต่พวกเนี้ยไม่ โอ้ยโอเค ต้องมีโดรนโอเค โอ้ โอเคครับสแกนหน่อยโดรน เรียบร้อยสแกนเสร็จสิ้น ตรงนี้ไปไม่ได้ตามขาด ตรงนี้ต้องมีโดรน อันนี้อันนี้น่าจะเป็นของอะไรสักอย่าง สแกนเสร็จสิ้นโอเค ถือปืนต่อเพื่อความปลอดภัย แล้วรู้เลยต้องนั่นไงนั่นไง วิ่งสวนตัวนี้ไปโอเคจัดการนี้ก่อน โอเค ยิงข้ามฝั่งได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้ต่างคนต่างไม่ได้โอเคขึ้นขึ้นขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ด้านล่างลังมันเลยเหรอ โอเคผมน่าจะต้องซื้อสกาแล้วแหละลังมาเลยแล้วก็สกาสองกระบอกใหม่ด้วย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน โอ้เดี๋ยวนะ ตัวใส่กรอเลยเหรอ เออ เออเดี๋ยวผมขอหยิบปืนเจาะกรอบกับยาเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคขอเวลาแป๊บเดียวครับโอเคครับผมก็ได้หยิบปืน เจาะกรอบมาเพิ่มก็เป็นลูกซองกับปืน Desert เนาะ โอเค ปวดหัวเลยนะเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับเติมเลือดเต็มแล้วก็ถือลูกซองลงไปลุยมัน สามตัวเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ยังดีเกาะผมกันได้เยอะอยู่โอ้แต่แต่เดี๋ยวนะมันมัน มันโอ้ เออตายตัวนึง กว่าจะตาย แล้วบัตรเขียวมีเยอะล้นบ้านแล้ว ก็เปิดกล่องนี้ซิมีอะไรได้บ้าง ลูกซอง ลูกซองเนี่ยนะ อ้าว โอเคเก็บมาก็ได้วะ ปวดหัวเลยปวดปวดแบบปวดจริงไม่ได้ปวดเล่นด้วยอันนี้ โอ้โหสถานที่ใหม่ต้องพกปืนมาแต่ละอย่าง โอ้โหนี่ต้องสร้างเพื่อจะยกของ แล้วก็โอเค แต่ละอย่างที่ให้ ใช้ไปก่อนนี่นี่ไม่ได้ใช้บ่อย เออ ออกไปดีปะ เออ ค่อยว่าเดี๋ยวผมก็มาเก็บแล้วกันนะครับส่วนพวกนี้โอเคขึ้นไปด้านมือก่อนเดินสกากับ ยู เอ็ม พี เหมือนเดิม โอเคเราขึ้นมาสถานที่ใหม่แล้วแล้วก็กล่องตรงนี้กล่องอะไรมาดูกันสิ กล่องของเยเนซิส โอเคเปิดมาโอ้ ไอแค่นี้จริงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บรอบนอกผมนะครับแล้วค่อยมาเก็บรอบนอกตอนนี้กระเป๋าเต็มหมดแล้ว ตรงนี้ไปไม่ได้ต้องต่อทาง อันนี้ใช้โลนโอเค เสร็จสิ้นนะนะผมว่าน่าจะเอ่อ น่าจะเปิดครบทุกกล่องแล้วแหละนะหมายถึงว่าสอไอสแกนทุกกล่องแล้วแหละเพราะว่าสถานที่อื่นผมไม่สามารถที่จะไปได้เลยนะครับ ต้องมาประกอบไอเครนตรงนี้เพื่อยกไปข้ามอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเนาะโอเคเนี่ยเป็นทางอยู่ด้านในซึ่งมันทางตรงนี้มันไปโผล่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไม่รู้นะครับโอเค โอเค แล้วก็โอเคเดินสำรวจต่อ ส่วนกล่องตรงนี้เรานั้นไปเรียบร้อยนะครับผมเนาะส่วนตรงนี้ไปไม่ได้ทางพัง ลงไปด้านล่างกัน แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง กลับไปที่เดิม อืม ตรงนี้ต่อทางไป โอเคมันอ๋อมันก็คือทางเดียวกันนี่แหละโอเคโอเค โอเคครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมต้องเอาของมาซ่อม อันนี้น่าจะซ่อมได้เร็วที่สุดแล้ว ส่วนนู้นว่าผมช้าผมน่าจะช้าที่สุดนะโอเค เดินกลับกันมาที่เดิมนะครับเราก็มาลองใช้เจ้าคีย์การ์ดตัวนั้นกัน ซึ่งไอ้น่าจะใช้เครื่องนี้แหละไอ้คีย์การ์ดเนี้ยโอเคเรามาลองดูกันเสียบไปปุ๊บมาสแกน ก็จะมีเอ่ออะไรบ้างเนี่ย ของสถานีตำรวจของแองไอที่ไอ ผมว่าเป็นนี้นะผมผมมีอย่างอื่นเยอะโอเค เรามาดูคิดว่าของฝั่งฐานรองเราจะได้อะไรเยอะมาบ้างมาดูกันขอขอของได้ดีๆหน่อย อืมเปิดมาซิได้ เอ้ยดี เยี่ยมเยี่ยมโอเค โอเคโอเคโอเคคุ้ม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 เดี๋ยวเอาเอาเออเออ ได้ได้สายเหล็กอันนี้เอาไปเอาไปยัดเอาไปยัดใส่นู้นเลย เอาไปยัดใส่อันนู้นก่อนเพื่อนเลย เอาไปยัดอันนี้ใส่ก่อนเพื่อนเลยมานี่เลยมา อืม อืม ประหยัดไปได้เยอะเลยสองอัน <laughs> โอ้ย ประหยัดแค่สองอันนี้นะโอเค แต่ก็ถือว่าประหยัดสำหรับผมเลยเพราะว่าผมไม่มีของที่จะแบบว่าอันนั้นแต่ถามว่ามันแลกกับการคุ้มไหม ไม่เลย <laughs> เอาเป็นว่าใครที่ของยังไม่ฟูลเท่าผมก็อย่าเพิ่งมาลงนะอันนี้ขอเตือนกันเลยกัน แต่ว่าสำหรับผมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคก็เยอะแล้วนะ ถือว่าโอเคสำหรับในการเริ่มกลับมาเล่นแล้วสร้างฐานรองเนี่ยถือว่าโอเคถือว่าดีมากเอ้ยแผ่นเหล็กเออแผ่นเหล็กเนี้ยไปใส่ดูได้ นั่นเองโอเคมาใส่ตรงนี้ได้เนาะโอเค ใช้หมดสิบอันอ่าเนี่ยไอโอเค ส่วนน็อตผมมีเยอะอันนี้มีเยอะอันนี้ผมไปประดิษฐ์ได้ไม่เป็นไรอันเนี้ยไม่มี <laughs> อันนี้ผมต้องรีบต้องรีบสร้างเครื่องทำชิ้นส่วนไม้แล้วแหละโอเค โอเคครับผมเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพราะวันนี้ผมก็ได้มาลงอันนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะช้ากว่าตรงอื่นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นบ่อยจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบก็ย้ำเลยครับกดไลค์ให้ผมสักนิดนึงนะครับผมก็พยายามตาม เนื้อหาของเกมนี้ให้เร็วที่สุดนะครับโอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me.